สวัสดีครับผมต้น เค ทาวเจ็ดเจ็ดมาเดี๋ยวมาดูปืนที่ผมใช้กัน เนี่ยกระบอกเนี่ย เบอร์หก ที่อะไร พลังห้าร้อยยี่สิบห้าความเสียหายหกสิบสามอัตราการยิงสองร้อยสิบระยะทางสี่สิบเจ็ดเมตรกระสุนทั้งหมดสิบแปดถึงสิบแปดถึงสอง ผมก็ใช้กล้องตัวนี้ร้อยทอง นี้ก็เราต้องหาทองมาซื้อนี้อีกร้อยหนึ่งใช้นี้อยู่ นี้ก็ เนี่ยครับ ใช้นี้ ใช้สี่อย่าง เป็นลีกเป็นลีก ลีกเริ่มต้นอยู่ ลีกเริ่มต้นนั่นแหละ นะครับก็ประมาณนี้สวัสดีทุกคนครับ ค่อยไปหานะ